สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะคะ รีวิวตัวเองในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งจะผ่านพ้นไปเนาะ อันนี้จะเป็นสมุดบันทึกนะคะ เป็นเป้าหมายในแต่ละปีเนาะ ปีนี้ก็จะมีอยู่ เจ็ด ข้อนะคะ ปีที่แล้ว ปี หกหก เนาะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ก็คืออีก สาม ข้อก็คือทำได้ ข้อแรกนะคะ ที่ ที่เขียนไว้นะคะ เมื่อประมาณต้นปีเนาะ ก็คือมันสวดมนต์ทุกวันอันเนี้ยก็คือพยายาม พยายามที่จะแบบว่าสวดมนต์ให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะ อ่า เพื่อที่จะอะไรก็คือ อ่า จิตใจเราเนาะ บางทีเราอารมณ์ร้อน เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ ก็เลยแบบ เออ ทำยังไงอะ บางทีก็วีนอะไรอย่างเงี้ย ด้วย อ่า อาจจะเป็นที่ ที่ตัวเองด้วยเนาะ อารมณ์ไม่ค่อยคงที่ค่ะ ก็เลยตั้ง อ่า ตั้งใจไว้นะคะ ว่าจะสวดมนต์ในทุกๆวัน อันนี้ก็พยายามทำ แล้วก็ทำได้ดีนะคะ ก็คือ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะสวดเวลาที่แบบว่าขับรถ ถ้าเป็นก่อนนอนเรา เราสวดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นในช่วงที่เราขับรถ ข้อสองที่ อ่า เขียนไว้นะคะ ก็คือเรื่องของแต่งงาน อันนี้ก็คือปีนี้ได้แต่งงานตามเป้าหมายของตัวเอง ก็คือแต่งช่วง อ่า พฤษภานะคะแล้วก็ข้อสามเนี่ยเราบอกว่าเก็บเงินเนาะ แต่ในเนี้ยเราลงเป็นตัวเลขไว้อยู่นะคะ แต่มันเป็นตัวเลขที่มัน มันเยอะเนาะ ก็ อ่า มีเงินเก็บได้นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็ข้อสี่นี่คืออยากได้รถ Fortuner อันนี้ก็คือเขียนไว้เลยว่าอยากได้รถ Fortuner แต่ว่าสิ่งที่ได้นะคะ ก็คือได้เป็น Isuzu Mu X ตัวใหม่เนาะ แต่ว่าอ่าไม่ใช่รุ่นท็อปนะคะ แต่ว่าเป็นตัวใหม่ของปีนี้เลยที่ซึ่งเปิดตัวมาเนาะ แล้วก็ อ่า อีกอันนึงที่เขียนไว้ก็คือทำบุญให้พ่อนะคะ เนื่องจากพ่อเสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ให้กับพ่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนของปีแปดที่ อ่า ที่เขียนไว้ แล้วก็ข้อหกก็คือเก็บเงินสร้างบ้าน อันเนี้ยการเก็บเงินสร้างบ้านเนี่ย อ่า มันก็เป็นความฝันความฝันว่าอยากจะสร้างบ้านใหม่นะคะ เพราะว่าบ้านที่บ้านเดิมที่อยู่เนี่ยก็คือมีปลวกกิน มันเป็นบ้านไม้สองชั้นเนาะ แล้วก็ปลวกกินค่ะ เราก็เลยอยากทำรีโนเวทบ้านใหม่ แต่ว่า อ่า ด้วยเงินที่เรามีมันก็มีน้อยนิดเนาะ เราก็เลยจะทำแค่พออยู่นะคะ เดี๋ยว อ่า ช่วงปีหน้าเนาะ ต้นปีก็จะมีเรื่องของการรื้อทำบ้านนะคะ แล้วก็ข้อเจ็ดก็คือเรื่องของการขายของ อันเนี้ยอยากขายของขายอะไรก็ได้ ซึ่งอยากจะรู้ว่าตัวเองขายอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง ก็เลย เขียนไว้ทั้งหมดเจ็ดข้อเดี๋ยวปีหน้านะคะเราก็จะมา มาเขียนไว้อีกต้นปีว่าสิ่งที่เราอยากทำเราทำอะไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะปกตินะจะจะไม่ไม่เคยได้เขียนเนาะพอได้อ่ามันมีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งอะค่ะที่ทำให้แบบ อ่า เรารู้สึกว่า เงินไม่พอใช้เราก็เลยไปฟังในเรื่องของเอ่อเคล็ดลับต่างๆของคนดังนะคะก็คือเขาเซิร์ชเข้าไปเลยใน Google เอ่อเรื่องของพลังบวกต่างๆก็เลยได้ไปไปฟังก็ฟังจากหลายคนนะคะหลายท่านที่ที่เขาได้พูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของการเก็บเงินแล้วก็มีน้องนะคะมีน้องคนหนึ่งน้องเขาพูดถึงเรื่องของการเก็บเงิน เป็นลูกน้องตัวเองเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายเนาะ เขามีวิธีคิดเรื่องของการเก็บเงินได้ดีมากก็เลยอ่าฟังเขาพูดนะคะแล้วเขาก็อายุยังน้อยเนาะแต่ว่าเขาก็มีการลีดในแต่ละเดือนของเขาว่าเขาใช้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วก็ของเขาเขาต้องเก็บเท่าไหร่แฟนเขาต้องเก็บเท่าไหร่เฮ้ยมันเป็นให้เราฉุดหยุดหยุดคิดเนาะว่าเออขนาดน้องเขาอ่ะอายุเขาอ่ะน้อยกว่าเราแต่ความคิดเขาอ่ะเขาโตกว่าเรามากเลยซึ่งเราเนี่ยใช้ชีวิตไป ไปวันๆนะคะเมื่อหลายปีก่อนเนาะ อันนี้พอเราได้ฟังปุ๊บเราก็เลยไปศึกษาค่ะไปเปิดดูในพวก YouTube แล้วน้องเขาก็ให้มาเรื่องของการวิธีการเก็บเงินอะไรเงี้ยต่างๆตอนแรกก็ทำไม่ได้ ถามว่าปัจจุบันทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ตามที่ตามที่เราหวังนะคะแต่ก็พยายามทำพยายามวางแผนชีวิตของตัวเอง ไว้ เพราะว่ามันจะ ล่วงเลยเวลาไปเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ไม่เก็บไม่หยิบจับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะในอนาคตข้างหน้าคือเราก็ไม่รู้เนาะอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอ่าอยากจะ วางแผนให้กับตัวเอง ใหม่ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเขียนไว้ในโน้ตในสมุดบันทึก